นกในตำนานตอนที่ 9 สดายุ สดายุคือหนึ่งในตัวละครในเรื่องรามเกียรติ์ที่เป็นน้องชายของพญานกสัมพัทธี และยังเป็นสหายของท้าวทศรถผู้เป็นพระบิดาของพระรามอีกด้วย สดายุนั้นเป็นผู้ที่มีฤทธิ์มากมีถิ่นอาศัยอยู่ในวิมาน ตามวรรณคดีได้กล่าวเอาไว้ว่าสดายุนั้นเป็นบุตรของพญาครุฑและวินตานางพญาแห่งครุฑที่มีรูปกายท่อนบนเป็นครุฑท่อนล่างเป็นหงส์และมีขนเป็นสีเขียว สดายุเป็นสัตว์สำคัญของป่าหิมพานต์เวลาที่กระพือปีกบินสามารถทำให้เกิดพายุใหญ่ขึ้นได้ซ้ำยังทำให้ท้องฟ้ามืดมนและสามารถทำลายล้างบ้านเมืองให้พังพินาศหมดสิ้นไปได้ อิทธิฤทธิ์อันเกรียงไกรไร้เทียมทานของสดายุนั้นก็ได้มาจากการที่เป็นเชื้อสายของพญาครุฑผู้เป็นสัตว์พาหนะของพระนารายณ์นั่นเองครับ ในรามเกียรติ์ตอนหนึ่งได้กล่าวว่า เมื่อทศกัณฐ์ได้ลักพาตัวนางสีดาไปจากบรรณศาลาในขณะที่พระรามไม่อยู่ในอาสมนั้น ทศกัณฐ์ได้อุ้มเอานางสีดาพาเหาะมาหมายจะเอาตัวนางไปกักไว้ณสวนขวัญของกรุงลงกา แต่ทว่าในเวลานั้นสดายุได้บินผ่านมาพบเข้าพอดี นางสีดาจึงร้องขอให้สดายุเข้าช่วยเหลือตน สดายุจึงได้เข้าไปสกัดขัดขวางทศกัณฐ์เอาไว้จนเกิดการต่อสู้รบรากันจนในที่สุดทศกัณฐ์ก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้สู้สดายุไม่ได้ และเมื่อสดายุเห็นเช่นนั้นจึงกล่าวเย้ยหยันว่าทศกัณฐ์นั้นสู้ตนไม่ได้หรอกเพราะตนไม่เคยเกรงกลัวหรือว่าพ่ายแพ้แก่ผู้ใดในสามโลกนอกเสียจากพระนารายณ์พระศิวะและพระธรรมรงค์ของพระอิศวรที่สวมอยู่ที่นิ้วของนางสีดาเท่านั้น และเมื่อทศกัณฐ์ได้ยินได้ฟังดังนั้นจึงได้ถอดแหวนวงนั้นออกจากนิ้วของนางสีดาแล้วขว้างเข้าใส่สดายุจนปีกหักและร่วงหล่นลงกระแทกพื้นดินอย่างรุนแรงยังผลให้สดายุนั้นได้รับบาดเจ็บอย่างแสนสาหัส แต่ก็ยังไม่ถึงกับตายในทันทีสดายุนั้นยังคงนอนคาบแหวนของนางสีดาเอาไว้ด้วยความทรหดอดทน จนต่อเมื่อพระรามกับพระลักษณ์ซึ่งออกติดตามหานางสีดาก็ได้มาพบเข้ากับสดายุผู้นอนแห้งแม้งอยู่ สดายุจึงได้ถวายแหวนวงนั้นให้กับพระรามพร้อมทั้งแจ้งข่าวของนางสีดาให้พระรามทราบด้วย หลังจากนั้นสดายุก็ได้สิ้นใจตายลงณที่ตรงนั้นเอง ในครั้งนั้นพระรามจึงได้แผลงศรพรายวาสให้กลายเป็นเมรุมาศและแผลงศรอัคนิวาตให้เป็นเปลวเพลิงเผาศพให้กับนกสดายุ ก่อนที่พระรามและพระลักษณ์จะออกเดินทางติดตามหานางสีดาต่อไป และถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม